เราคุยกันเรื่องหน้าบ้านหลายคน แซวมาว่าไม่จบสักที นะฮะงั้นขออนุญาตไปต่อเลยแล้วกันจากหน้าบ้านเนี่ยเปิดประตูหน้าบ้านเข้าไปประตูที่จะเข้าสู่ตัวบ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ถัดไปมันจะต้องเป็นห้องแรกถูกไหมฮะ
ครับ
หลายๆบ้านเป็นห้องรับแขก
ครับ
เราจะต้องให้ความสำคัญอะไรยังไงหรือพิจารณายังไงในทางฮวงจุ้ยที่เป็นห้องรับแขก
ใน ถ้าเดินตามวิชาฮวงจุ้ยโดยตรงเนี่ยนะครับ ประตูหน้าเนี่ยเป็นมีความสำคัญเป็นระดับหนึ่ง นะฮะถัดเข้าไปเนี่ย ก็คือโถง
อืม อืม
เราถึงจะเป็น ห้องรับแขก
อ๋อผมนึกถึง บ้าน333
ครับ
อันนั้นถูกต้องไหมฮะ
โถง
พอเปิดประตูใหญ่เข้าไปเจอโถงก่อน
ครับ
นะฮะแล้วก็ ถัดไปขวามือขอโทษซ้ายมือ
ครับ
นั่นคือห้องรับแขก
ครับ
อ๋ออืมอืม
คือโถงเนี่ยจะมีความสำคัญเป็นอันดับรองลงมาจากประตูหน้า
อืม
แต่ว่า โถงเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้ามี ก็จะดีมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าไม่มี
อืมอืม
ก็ได้
อืม
นะฮะแต่ว่าผลมันก็จะน้อยกว่าที่มี
อืมอืมอืม
คือไม่ใช่ว่าขาดไม่ได้ แต่มีเนี่ยจะสมบูรณ์กว่า
อ๋อ